อ่านักเรียนเข้ามาหมดยังครับ
เข้ามาครบแล้วค่ะ
ครบกันแล้วทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับโควิดอาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะถามนอกจากเรื่องโควิดเพราะว่าเป็นห่วงนักศึกษานักเรียนทุกคนมากกลัวติดโควิดกันก่อนก่อนที่จะเปิดเรียนนะครับระวังตัวกันด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคอาจารย์อาจารย์ชื่ออาจารย์ก้องไกร สุทธินะครับครู Kongkrai Sutthi นั่นเองวันนี้เราก็จะมาเรียนในรายในในรายวิชาเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะครับและเรื่องโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับวันนี้ที่เราจะได้เรียนนะครับก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอถามนักศึกษาหน่อยว่านักศึกษาเคยเห็นอุปกรณ์รูปภาพอุปกรณ์สองตัวนี้ไหมครับคุ้นๆไหมครับอยู่บ้านอยู่บ้านนักศึกษานักเรียนอ่ะมีไหม
อยู่บ้านไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเลยบางคนก็อาจจะมีนะแต่ก็ส่วนมากก็ไม่มีเนาะอ่ะไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีก็ดีเลยอาจารย์ก็จะมาสอนในอุปกรณ์สองตัวนี้นะครับแต่วันนี้ในคาบนี้อาจารย์ก็จะสอนตัวรูปภาพซ้ายมือก่อนนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นก่อนอื่นเลยวัตถุประสงค์ที่เราจะได้เรียนในคาบนี้จบไปนักศึกษานักเรียนทุกคนก็สามารถบอกโครงสร้างของโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงได้สองอธิบายการทำงานของโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงได้นะครับอ่าเราไปดูกันเลยโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้าโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับตัวอุปกรณ์ตัวจริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเรียนออนไลน์เราก็ไม่สามารถที่จะดูอุปกรณ์ตัวจริงนะเราดูดูรูปไปก่อนนะครับ <laughs> อาจารย์ก็พูดเร็วไปอ่ะก็จะสังเกตนะครับอาจารย์แตกย่อยออกมาเป็นสองรูปย่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นส่วนล่างกับส่วนบนนะครับอ่าอาจารย์ก็จะมาอธิบายว่าส่วนด้านล่างก่อนนะครับว่ามันมีมันคืออะไรมีย่านอะไรบ้างนะครับไปที่ย่านแรกเลยนะครับจะเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวโอห์มนะครับอย่างที่นักศึกษาเราคุ้นมานะครับย่านโอห์มนะครับก็คือเอาไว้วัดตัวต้านทานนั่นเองนะครับหรือเป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าว่ามันเสียหรือไม่เสียอะไรประมาณนี้นะครับย่านโอห์มนะครับย่านโอห์มนะครับก็จะในการย่านนะครับจะประกอบไปด้วยอยู่ห้าย่านนะครับก็คือคูณหนึ่งก็คือคูณหนึ่งโอห์มคูณสิบโอห์มคูณหนึ่งร้อยโอห์มคูณ หนึ่งเค โอห์มคูณ หนึ่งเค โอห์มแล้วแล้วก็คูณและสุดท้ายคูณ สิบเค โอห์มนะครับย่านต่อไปจะเป็นย่านของแอมมิเตอร์นะครับก็จะมีอยู่สี่ย่านด้วยกันก็คือย่านสิบย่านย่านสิบ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบและ หนึ่งพัน นะครับ ย่านต่อไปนี้คือสำคัญเลยนะครับ ก็คือย่านที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับ ในคาบนี้ก็คือย่าน โวลต์มิเตอร์ ย่านย่านโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็คือ ดี ซี โวลต์นั่นเองนะครับ ก็จะมีเยอะ หลายด้านหลายย่านเลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยที่ ศูนย์จุดสองห้า อ่าโวลต์ ศูนย์จุดห้า โวลต์ สองจุดห้า โวลต์ สิบ โวลต์ ห้าสิบ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ไฟบ้านของเรานะครับ และมากกว่า สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็คือ หนึ่งพัน โวลต์ นะครับ ที่วัดได้นะครับ ถ้า เราจะไปวัดไฟฟ้า วัดกระแสไฟฟ้าที่มากกว่า หนึ่งพัน โวลต์ มัลติมิเตอร์แบบเข็มนี้วัดไม่ได้นะครับ เราต้องเอาเครื่องมือวัด มัลติมิเตอร์ไฟฟ้า ดิจิตอลเข้ามาวัดนะครับ วัดได้แต่อาจจะพังนะครับ ต่อไปก็เป็นโครงสร้างเรามาดูโครงสร้างภายในนะครับ เรารู้โครงสร้างภายนอกเสร็จแล้วเรามาเรียนรู้โครงสร้างภายใน ของมัลติมิเตอร์กันนะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้างประกอบไปอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จนถึง สิบ นะครับ เขาเรียกว่าสเกลนะครับ ลงมาต่อมาจะเป็นเข็มชี้นะครับ เข็มชี้ ตัวนี้ยาวๆนะครับ เขาเรียกว่าเข็มชี้ ลงมาจะเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ และแกน อาร์ major ต่อไปจะเป็นขั้วแม่เหล็กนะครับ ขั้วแม่เหล็กสองฝั่งตรงนี้นะครับ ตามลูกศรนะครับ แล้วก็ขดลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฝั่งซ้ายจะเป็นขั้วต่อนะครับ จะต่อเข้ากับตัวต้านทานที่เอาไว้ตัวคูณในแต่ละย่านวัดนะครับ และออกจากและออกมาทางนี้จะเป็นขั้วต่อนะครับ จะเป็นขั้วลบนั่นเอง ทางเข้าจะเป็นบวก ขั้วต่อเข้าที่ต่อเข้ากับตัวต้านทานจะเป็นฝั่งบวก แล้วก็ออกมาเป็นฝั่งลบนะครับ เข้าใจนะครับ แล้วมาดูหลักการทำงานเลยนะครับโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ง่ายๆเลย เราก็จะดูในภาพสองภาพนี้ประกอบไปก็จะ อาจารย์และ และอาจารย์อธิบายเพิ่มนะครับ ภาพฝั่งทางซ้ายจะเป็นภาพจำลองโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ฝั่งขวาจะเป็นวงจรเทียบเท่า โวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเอง อาจารย์จะอธิบายภาพจำลองโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงก่อนนะครับ อย่างที่เรา อธิบายก็คือ มันจะเริ่มตรงที่ อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ เอ็ม จะมี อาร์ เอส อาร์ เอ็ม ใช่ไหมครับ อาร์ เอส ง่ายๆเลยก็คือเราเรียกกันก็คือตัวต้านทานนั่นเอง ตัวต้านทานตัวนี้จะฝังอยู่ในตัว มัลติมิเตอร์ของเรา จะจะเป็นฝั่งทางบวกนะครับ ก็คือ เริ่มเข้าที่ตัวต้านทาน อาร์ เอส เป็นฝั่งทางบวก แล้วก็ตัวนี้เข้ามานะครับ จะเป็น เป็นขวดขั้วอ่า ขดลวดตัวนี้จะเป็นขดลวด ติดกับเข็ม นะครับแล้วก็เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กแล้วก็ออกมาตรงที่ ไอ เอ็ม นะครับก็คือขั้วลบนั่นเอง จะอธิบายตรง อาร์ เอ็ม นะครับ อาร์ เอ็ม เนี่ยก็คือ ก็คือตรงที่แต่ละย่านที่เราวัดใช่ไหมเมื่อเราตั้งย่านไปที่ โวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงก็คือ ดี ซี โวลต์ เราตั้งในย่านที่ย่านที่ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน อย่างเงี้ย มันก็จะสามารถปรับไปนะครับหมุนสปริงอ่ะสปริงอ่ะ จะหมุน ถ้าถ้าเราถ้าสปริงหมุนทวนอ่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา เข็มนะจะชี้ไปฝั่งขวานะครับถ้าเข็มถ้าเข็ม แม่เหล็กนะครับวน หมุนไป ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เข็มจะชี้ไปฝั่งด้านซ้ายนะครับของมัลติมิเตอร์ของเรานั่นอาจจะดูงงๆนะครับมันคืออะไรเราต้องงั้นเรามาดูวงจรเทียบเท่าโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราดูเมื่อเราดูวงจรเราก็อาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการที่ เริ่มจาก ไอ เอ็ม นะครับ ไอ เอ็ม จะเท่ากับ ไอ เอส เอส ก็คือกระแสนั่นเองเราเมื่อเราปล่อยไฟฟ้าเข้าไปใช่ไหมครับปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังไงมันก็ต้องมีกระแสเข้าไปเมื่อกระแสเข้าไปก็คือกระแสจะเริ่มไปที่ฝั่งบวก ฝั่งบวกนะครับจะไปหาที่ อาร์ เอส อาร์ เอส ของเราก็คือตัวต้านตัวต้านทานนั่นเองเมื่อมันผ่านตัวต้านทานที่เขากำหนดไว้ในตัว มัลติมิเตอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ไปหาที่ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม นะครับนี่คือตัว อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม เนี่ยจะคือสปริง เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าขั้วแม่เหล็ก อ่าไม่ใช่เขาเรียกว่าขดลวดก็คือ อาร์ เอ็ม ก็คือขดลวดนั่นเองนะครับ เมื่อขดลวดเมื่อเราตั้งแต่ละย่านของ โวลต์มิเตอร์ไว้ที่ย่านสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ และเราไปวัด ดู ขดลวดก็จะ หมุนทวนเข็มหมุนทวนเข็มนาฬิกามันก็จะคลายใช่ไหมครับเข็มก็จะชี้ไปฝั่งด้านขวาขวามือของมัลติมิเตอร์ หัวหน้าปัดของมัลติมิเตอร์ของเรานั่นเองนะครับมันจะแต่ละย่านมันก็สามารถขึ้นอยู่กับ อาร์ เอ็ม นั่นเองเมื่อเราเซตค่า อาร์ เอ็ม ไว้ย่านไหนมันก็จะคำนวณ ค่าความละเอียด เท่านั้นนะครับและก็ออกจาก อาร์ เอ็ม นะครับออก อาร์ เอ็ม ก็จะเป็นฝั่งขั้วลบก็คือ ไอ เอ็ม นั่นเองอ่าพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ อ่ะไปต่อเลย ก็จบไปแล้วจบแล้วนะครับในคาบนี้ แล้วก็ จบไปแล้วนะครับมีอะไรสงสัยไหมครับนักศึกษา
ไม่มีค่ะ
พอเข้าใจเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ โอเค
เข้าใจอยู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้อาจารย์ไม่มีแบบทดสอบไม่มีเกมมาให้เล่นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้อาจารย์ก็จะทิ้งใบงานไว้ที่ กลุ่ม คลาสรูมของเรานะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ เข้าไปทำนะครับ แล้วก็ส่งตามเวลาตามกำหนดที่อาจารย์กำหนดไว้นะครับ เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ ค่ะ ครับ วันนี้งั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ